มาค่ะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คลิปแต่ละคลิปนะ วันนี้ไม่มีผลอะไรให้ดูเพราะว่ารีบค่ะ เมื่อวานมาอยู่ ถ้าใครถ้าใครไปดูย้อนนะ จะได้อยู่นะ เอ้ยฟันหนึ่งเนาะ ลาวสตาร์อะไรสี่สามศูนย์ห้าศูนย์อู้ รวย ศูนย์กินเรียบ ใครอยากได้แนวทางเร็วอยู่ในกลุ่มนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครชอบหรือเปล่า ก็พูดไปงั้นนะ <laughs> นะเจ๊นะเจ๊นะเจ๊ แก้วก็เป็นอาจารย์เดานะทุกคน วันนี้มีวินแค่ห้าตัวค่ะ อืม อืม ทุกคน ชอบตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น แต่ว่ามาทุกวันนั้นบอกเลย มาแบบไหนหรอ ไม่รู้แล้วแต่ เราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป ปฏิบัติแบบไหน ทำแบบไหนนะคะ เราก็มีหน้าที่ให้แนวทางนะคะทุกคน ชอบตามนะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่ง เมื่อกี้หนูเขียนผิด ฟันหนึ่งก็ได้ ฟันสี่ก็ได้แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ นะ นี่คือ สามนอยค่ะ น่าจะทันแค่สองนอยนะทุกคน ถ้าใครอยากได้แนวทางไวใบแบบนี้นะคะ นี่ใบนี้นะ อยู่ในกลุ่มค่ะ อยู่ในกลุ่มนะฮะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะ ชอบก็ตามเนาะ อ่ะเอาลืมอธิบายลืมอธิบาย อธิบายหนึ่งกับสี่ให้ฟังนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ถ้าไปเด่นนะมาทุกวันทุกคน เด่นนะมาทุกวันบอกเลย เด่นมาทุกวันนะคะ เด่นสามกับหก สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า นะ นี่นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีนะ